กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอลแชนแนลกับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ
วันนี้อยู่กับเรือ SMX ยี่สิบห้า นะครับ S S ที่เป็นตัว C นะ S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  <laughs> โอ้ภาษาอังกฤษผมห่วยแตกมากนะครับ ก็เจ้าเรือ smx ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ยี่สิบห้า ด้วยนะ ยี่สิบห้า นะฮะ ที่ให้มามันก็ ก็ต้องไปทำ quest Battle Pass เนาะ แล้วก็ได้รับในเลเวล สี่สิบ นะครับ ผมก็เพิ่งได้รับนี่เอง เพิ่งมีเวลาทำเสร็จเนาะ ก็เท่อยู่เหมือนกันนะโถ ธรรมดาที่ไหน ส่วนในเรื่องของตัวเรือนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ มี missile ให้ สอง burst หนึ่งปุ่มกดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง burst หนึ่งปุ่มกดแยกกันนะครับ ก็คือมี missile สามลูกนั่นแหละนะครับ ของฝรั่งเศสเขาเนาะ เรือลำนี้นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดอีกสองอันนะครับ ตอร์ปิโดออกตรงนี้นะ มาดูกันดูใต้น้ำได้แล้วเดี๋ยวนี้ดีนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะ เท่อยู่อะโอ้แต่มีสี่รูนะออกสี่ดอกไปเลยเนาะจะได้โหดนะ แต่เรือสักแสนหนึ่งเอาวะ เรือแสนหนึ่งตอร์ปิโดออกออกสี่ลูกเงี้ย ผมว่าเฟี้ยวนะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็ว่าสมควรออกนะ แต่ถ้าเขาทดแทนก็คือต้องใช้ฮิวนะครับ ใช้ฮิวก็จะออกเยอะหน่อย เอ เอ นะครับ มีสองอย่างแยกปุ่มกดนะ เขาเคยตั้งคำถามว่าจะเอาปุ่มกดเดียวหรือแยกปุ่มกด แต่ผมว่าแยกปุ่มกดทำงานดีกว่านะครับ เนาะ มันก็กันได้บ้างไม่ได้บ้างอะ่ะ อย่างน้อยมันกัน missile ได้ลูกนึง ถ้าเป็นไทเดนเนาะ ยังดีนะครับที่ให้มานะครับ ก็ได้มาปุ๊บก็มารีวิวให้ฟังเลยเนาะ ก็ความแข็งแกร่งเริ่มต้นที่แสนห้า ความเร็วนะครับ สิบเก้าจุดสี่ น็อต คล่องตัวเจ็ด เลี้ยวดีนะเนี่ยนะครับ เรดาร์ สิบหกจุดเจ็ด ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โซน่า หนึ่งจุดสาม ห้าสิบ วิ โอ ทู ดำน้ำได้ ห้าสิบ วิน้อยมากนะครับ น้อยมากนะครับ เราไปดูตอนอัพเสร็จดีกว่ามันได้เท่าไหร่หลังอัพเสร็จนะครับ เลือดก็จะได้เยอะอยู่นะ ที่แสนเก้าห้า ความเร็ว ยี่สิบห้าจุดสาม น็อตนะครับ คล่องตัว เก้าจุดหนึ่ง เลี้ยวดีเลยแหละนะครับ ช่องเรดาร์ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็เท่ากับ missile เนาะ โอเค โซน่า หนึ่งจุดหก แต่ออกซิเจนให้น้อยมากเลย หกจุดห้า ก็อย่างว่าคนความเร็วเนาะ มันเป็นเรือที่เอาไว้แบบเข้าไปจัดการศัตรูด้วยความเร็วที่สูงสุดนะครับ ดูอย่างไทร้อยนะครับ โอ ทู ยังเยอะกว่าอีก เจ็ดสิบแปด นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าลำนี้มันจะมีอะไรเด็ดหรือเปล่านะไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่า ไปกัน อ่า วันนี้ผมก็ขอภาคเบาๆนะ เจ็บคอนะฮะนะ <laughs> ก็โอเค เริ่มเกมแล้วก็เปิด map ผ่านเลยนะครับ ผมเล่นเป็นสายบุกนะ ยังไม่เล่นเป็นสายแบบว่ายิง missile ไกลแต่ลองเล่นดูนะว่า ถ้าเราเล่นเต็มตัวเป็นไง อันนี้ก็คือเกมแรกที่เล่นเลยนะฮะ ก็ใช้ของติดเรือเลยนะครับ เป็นแชมป์สอง burst นะครับ แล้วก็ Swarmer หนึ่ง แล้วก็ ตอร์ปิโดสองลูกนะครับ ที่เร็วมากนะครับ ตอร์ปิโดอันนี้ cooldown เร็วมากนะครับ ใช้คำว่าเร็วมากนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เห็นศัตรูก็ยิงไปก่อนเลย Varyag ผมนี่บอกเลยว่า patch นี้ผมไม่อยากเกลียด Varyag เลยอะนะครับ ตั้งแต่ผมเล่นเรือดำน้ำลำนี้เนี่ย S H S M X ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็คือเจ้านี่แพ้ Varyag อย่างหนักเลยนะนะครับ เพราะว่ามันเข้ามาแบบโหล้วงจัดอะล้วงจัดจัดอะแล้ว missile แม่งอย่างดีอะนะครับแต่เรายิงไปก่อนครับ นี่เรายิงเป็นดอนดอนสกอยน้องสกอยโดนโดนเราเล่นก่อนนะน้องสกอยน้องสกอย <laughs> ตอร์ปิโดพี่แรงนะน้องนะครับ หลังจากอัพเลือดมาก็ไม่ได้โหดขึ้นนะครับสำหรับน้องสกอยนะครับนะผมว่าโดโลยุกิอะไรนั้นแรงกว่าเยอะเลยนะครับเพราะมีตอร์ปิโดแยกปุ่มกดมันล่าเรือดำน้ำได้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้นะครับ ซี เอ็น Type ศูนย์ศูนย์สาม นี่มีมีปืนระเบิดหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันยิงลงน้ำแรงจังวะเลือดเราจะจะหมดอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ดู เอ เอ เรายิงครับ ยิงจริงๆเปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ เอ เอ ที่มีปืนกลอ่ะไทเซอร์มีอ่ะเออมันยิงปืนกลได้ด้วยนะทำ damage ได้ แต่เราเอาเป็นนี้อันนี้ดีกว่าเพราะว่าเราจะเน้นเกียร์สักลูกหนึ่งนะครับเผื่อเราจะรอดนะโอ้เอาง่ายๆเลย ไม่ว่า Swarmer หรือว่าเป็น Trident ถ้าหลุดมาลูกนั้นน่ะแล้วเลือดเราเหลือแค่นิดเดียวครับเราก็มีสิทธิ์ตายได้ ถ้ามี เอ เอ ที่มันมีประสิทธิภาพสามารถทำลายได้ ก็สมควรติดไว้นะครับ โอเค เจอเจ้าลำนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากมันวอลใช่ไหมเนี่ย ไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ ไปครับ ง่ายๆครับ พูดพูดโผล่อ๋อแล้วก็ถ้าเราเล่นพวก Swarmer หรือว่าอ่าเจ้าข้อดีของจรวดก็คือเจ้าแชมป์กับ Swarmer เนี่ยนะครับ คือมัน cooldown ห้าจุดหก วิครับ เท่ากับว่าเราขึ้นมาเนี่ยหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับ เราจะโจมตีได้ทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันนะครับ ขึ้นมาก่อนขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มเขียวปุ๊บ ให้กดปุ๊บเรากดเลยนะครับ มันจะยิงจรวดได้ไม่ติดน้ำเหมือนกันนะครับ ยิงขึ้นไปปุ๊บนะครับ พอเราขึ้นไปปุ๊บเรากดยิงหนึ่งชุดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอขึ้นมาผิวน้ำเรียบร้อยมันจะโหลดเสร็จพอดีอีกชุดหนึ่งแล้วก็กดอีกชุดหนึ่งครับนะครับ แล้วเราก็กดดำด้วยนะ พอดำดำดำใกล้จะมิดปุ๊บมันให้กดอีกชุดหนึ่งแล้วก็กดเท่ากับว่าเราจะปล่อยจรวดได้ทั้งหมดสามชุดแรงมากนะครับนะทำแรงมากผมผมพูดไป replay ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันโหดจริงๆนะครับสำหรับ เอ็ม เอ็กซ์ แต่ก็ ต้องดูว่ามันจะแพ้อะไรหรือเปล่าแต่แน่ๆพวกมิซูรี่ยามาโตะไม่ชอบแน่ๆนะครับเพราะว่ามันเล็งยากมันเร็ว นะมันเร็วมันโผล่แค่หัวเงี้ยครับมันเร็วโผล่หัวมิซูรี่ยามาโตะไม่ชอบนะครับผมพูดเลย นะครับแทบจะเกลียดอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับตอนนี้เราก็ทำ damage ไปน่ารักนะเจ็ดแสนกว่าสำหรับแชมป์กับ Swarmer อันนี้ผมรีวิวให้ดูเป็นชุดๆไปเลยแล้วกันนะ นะครับใช้คำว่ารีวิวให้ดูเพราะว่า เสียงผมไม่ค่อยมี นะพยายามจะเบ่งเสียงให้เต็มกำลังแล้วเนี่ยนะครับหลังจากไปปาร์ตี้มาชุดใหญ่ไฟกระพริบต่างจังหวัดเนี่ยเห็นไหมครับยิงไปชุดหนึ่งอ่ะ ดี เอฟ สิบเจ็ด ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ขึ้นขึ้นน้ำขึ้นจากน้ำหนึ่งครั้งสามารถใช้ได้ทั้งหมดสามชุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจัดการเจ้าเจ้าแหลมนี้ก่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เห็นผมเขาไม่ได้ up spot หรืออะไรหรือเปล่า นะครับแต่โอโอไฮโอเจ้านั้นนี่คือแบบ จะเอาผมไม่ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู ตอนนี้เราชนะเราเราทีมเราฆ่าไปห้าแล้ว ทีมเขาตายหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจัดการ Swarmer ก่อนนะครับ สำหรับ Swarmer ก็จัดไปครับชุดใหญ่นี่ขึ้นหนึ่งน้ำน้ำขึ้นหนึ่งน้ำแล้ว <laughs> ขึ้นจากน้ำหนึ่งชุดแล้วนะครับกลางชุดกดอีกหนึ่งแล้วก็ดำน้ำนะครับเห็นไหมครับ พอดำน้ำจะมิดปุ๊บมันโผล่ให้กดอีกปุ่มหนึ่งส่งไปครับส่ง missile ไป แต่ก่อนมันจะติดน้ำแล้วจะฟู่มันจะดับไปใช่ไหมครับแต่อันนี้มันไปต่อได้นะครับไม่ต้องห่วงน้องๆกดไปเลยแล้ว Swarmer เอ้ยโทษทีไม่ใช่ Swarmer สำหรับ Raider ลำนี้เขาไม่เห็นผมหรือว่าเนี่ยทำไมเขาไม่เห็นผมก็ไม่รู้เพราะว่าระยะห่างแค่ ห้าจุดหก กิโลเมตรเอง หรือว่าเขาไม่ได้ปล่อยฮอก็ไม่รู้นะ ถ้านี้คือข้อเสียของ Raider นะครับเขาไม่เห็นเขาตาบอดนะครับนะ ถ้าไม่มีใคร spot ก็เรียบร้อยเนี่ยพะโล้เยนงเสร็จผมนะฮะ เนี่ยนะครับหนึ่งชุด อ่าเจอลำนู้นครับน้องสกอยนะครับแหลมมาอีกแล้วจัดให้หน่อยสกอยแหลมว่า จัดไปชุดใหญ่ขึ้นจากน้ำหนึ่งชุดนะครับ นะแล้วก็กลางน้ำอีกหนึ่งชุดนะครับ มันผมว่ามันติดไปแล้วอะสำหรับการเล่นแบบเนี้ยนะครับโอ้เขาดำน้ำไปแล้วว่ะ ถ้าดำน้ำอย่างนี้น่าเบื่อมากเลยผมจะบอกให้ถ้าผมเล่นเรือดำน้ำด้วยกันอะ โอ้แต่เดี๋ยวยังไงผมมีวิธีแก้ฮะ นะครับเดี๋ยวเราดูอย่างนี้ไปก่อน นะครับ ผมขอพูดไปเล่นไปแล้วกันนะน้องๆอาจจะไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรเพราะว่าช่วงนี้เหนื่อยมากเลย นะครับแต่ก็อยากให้ทำให้คนดูดูแหละ นะครับนี่ครับจัดไปชุดใหญ่เขายังหาผมไม่เจอนะเอาจริงๆอ่ะนะครับถ้าเราเล่น อ่าวงนอกครับเราสามารถโผล่โผล่หายไปจาก map ได้เลยนะ นะครับแต่อันนี้ผมเล่นเล่นชนให้ดูก่อนเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็รีวิวให้น้องๆดูนะครับเพื่อนๆดูด้วย นะครับโอเคเป้าหมายเราคือ Variac นะครับจริงๆต้องยิง Variac ให้จบก่อนนะเพราะ Variac เนี่ยปวดยิ่งกว่าเรือดำน้ำอีกมันมีปืนระเบิดครับน้องๆแล้วก็ missile ที่สามารถจัดการใต้น้ำได้ถ้ามันเอา Swarmer มานะครับ ป่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่สนใจเราแล้วนะจะวิ่งไปฆ่าเพื่อนเราอย่างเดียว ซี วี ซี วี หรือเรือประจันบานก็ไม่รู้มองไม่เห็น เราไม่สนใจฮะเราก็ว่ายน้ำไปช่วยเพื่อนนะฮะแต่ไม่ทันนะฮะ เราก็จัดการโอไฮโอคนนี้ก่อน นะครับ นะครับแต่ประเด็นนะ มีแขกไม่ได้รับเชิญมา งั้นก็ยิงไปครับเนี่ยเห็นไหมครับอย่างน้อยก็เคลียร์ไปได้ลูกหนึ่งก็ยังดี นะครับไม่รับ damage ทั้งหมดเอาเคลียร์เคลียร์ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าตาช็อตเนี้ยนะครับผมแม่งเจ็บมากผมเจ็บและเจ็บในซวงเหลือเกินไม่เจ็บเพราะเรือดำน้ำนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะฮะผมบอกเลยพวกนี้ไม่ได้ไม่ได้แดกผมหรอกถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยนะฮะ โอ้โหโคตรเทพ นะครับคือประเด็นเนี่ยนะครับเราเราถอยออกมาเนี่ยเราจะถอยช้ากว่าไปข้างหน้านะครับไม่รู้ว่ามันเป็นทุกเรือหรือเปล่าหรือว่าผมคิดไปเองนะ นะครับเราหลบก่อนเพราะว่าน้องสกอยเขา เอา Swarmer มาถามว่าชุด ดี เอฟ สิบเจ็ด กับตอร์ปิโดอันใหม่อันนี้ดีไหมดีนะครับดีดีใช้คำใช้คำว่าดี นะครับแต่ก็ยังไม่สุด ไม่รู้ไม่สุดเพราะอะไร นะครับคือเรือลำนี้มันไม่สุดอ่ะมันสุดเรื่องความเร็วแต่มันไม่สุดเรื่อง อาวุธยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าสุดมันก็คงจะโกงนะที่ผมคิดนะเขาก็เลยไม่นี่ไม่ทำเพิ่มหรือเปล่า อันนี้ในความคิดผมตอนแรกผมว่าจะว่ายจะว่ายจะดำน้ำหนีจะขับเครื่องเครื่องหนีนะครับ แต่ผมคิดว่าคิดว่าเอ้ยเลือดเหลือเท่านี้แล้วเราไปอยู่ใต้เรือเขาดีกว่าเขาจะได้ยิงปืนระเบิดไม่ได้นะครับเราก็ถอยไปอยู่ใต้เรือเขา แล้วก็ missile เขาจะได้ยิงไม่ได้นะครับ แต่ก็หารู้ไม่ลืมไปว่ามันกด missile ลงได้ <laughs> เราก็จะตายแบบเมื่อกี้นะครับทำ damage ไปประมาณล้านหนึ่งนะตามเมื่อกี้ นะครับแต่ผมกด stop replay ก่อนมันก็เลยหลุดไปเนาะ โอเคตานี้ก็จะดูเดือดหน่อยนะ นะครับ นะเจอเจ้าวาริแอกอีกแล้วนะ ถ้าเจอไรเดอร์วาริแอกทำใจแล้วสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะครับ ช็อตนี้นะครับเจอ Type ร้อยนะครับเราจะเอา Huge ไปประเคนให้เขานะครับแต่เขาเนี่ยมีประเด็นติด Swarmer มาหาเรา นะเพราะฉะนั้นเราก็จะติด ดี เอฟ สิบเจ็ด ไปจมเขานะครับตอนรอบนี้มา ดี เอฟ สิบเจ็ด กับ ตอร์ปิโด Huge นะครับซึ่งปกติผมจะใส่ผสมผสานกันนะ นะครับแต่หลังๆก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผสมผสานที่ว่าคือฮิวลูกหนึ่งตอร์ปิโดใหม่ลูกหนึ่งนะฮะ เพื่อเพื่อที่จะว่าจะได้แรงแรงสะใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อันนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปหาเขาเลยฆ่าเขาเลยแล้วกันนะจะได้จบ ไม่รู้เขาจะแค้นเราหรือเปล่า นะครับแต่เนี่ยฮิวก็เนี่ยโหลดเร็วครับโหลดเร็ว แต่ก็โหลดแปดวิกว่าผมจำไม่ผิดนะครับแต่มีอะไรที่โหลดเร็วกว่าฮิวรู้ไหมครับ ก็คือตอร์ปิโดอันใหม่นั่นเองไอ้สามสีอ่ะ <laughs> ผมลืมชื่อแล้ว Mark เท่าไหร่ไม่รู้ Mark ห้าสิบป่ะเออนะอันนั้นดี นะครับ อันนั้นดีผมว่าติดโปรตอร์ปิโดนั้นแล้วไม่ต้องกดบ่อยด้วยโอเคเราโผล่มาเล่นเขาแล้วครับนะ อยากฆ่าเขาเหลือเกิน แต่ก็ประเคน missile มาครับ แล้วก็โอ้โหเหมือนจะหลงมาโดนเรานะ ผมจะบอกว่าทำไมถึงถึงเจ็บนะฮะ คือเรากดพุทันนะฮะ แต่ประเด็นอะ ดี เอฟ สิบเจ็ด ที่ติดตัวเรือไทยร้อยครับ มันกระจายก่อน ถ้ามันกระจายก่อนเราเจ็บนะฮะ มันจะเหมือนปืนลูกซองอ่ะ บุ้ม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 ผมอาจจะตายได้นะฮะ สองหนึ่งครับน้องๆ ตอนนี้ผมโดนลุมสองหนึ่งนะ นะวอลเลียก็เล่นผมนะครับ เราก็ต้องว่ากันอีกทีนึงนะครับ ผมก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันตอนนี้นะครับ ผมเข้าไปใส่เขาเลยนะในแมตช์เนี้ยนะไม่ได้กลัวอะไรเขานะ แต่รำคาญ Swarmer ไม่รู้จะติดทำไมเล่นไทยร้อยเนี่ยนะครับ ไม่ได้หนึ่งหนึ่งซะหน่อย <laughs> อ่ะโอเคต่อครับบุ้ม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 แตกครับนะเราไม่แตกว่ะ ไม่แตกก็จัดไปครับ โอเคโดนลาดไปอ่ะ โอ้ no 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 เลยเมื่อกี้ <laughs> เออเขาบอกประมาณว่าสองหนึ่งนะครับ สองหมื่นเออสองหนึ่ง แอล แอล สองต่อหนึ่งในซับในซับเขาขอบคุณเพื่อนเขาหรือเปล่า เองไม่คิดว่าค่าโดนลุมสองหนึ่งเมื่อวะ <laughs> เมื่อกี้สองหนึ่งนะเฮ้ย ที่โดนลุมก่อนตอนแรกอะโอเคซัมวอลก็น่าจะแตกแล้วแหละ นะ น่าจะเสร็จแล้วปะวะ ขอเหอะ โอ้ แตกก่อนเป็นของเรา ตอนนี้ทำ damage ไปสี่แสนสามนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่ามัวแต่บู๊กับไทยร้อยอยู่ มาดูเกมต่อไปครับ ตานี้มหากาพย์ไทเดนกับฮิวนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยเราเรือเราเร็วใช่ไหมครับ อ่า ผมก็จะลองเล่นวิธีนี้ดูนะครับ ที่เหลือก็คือเอาไทเดนเนี่ยไปประเคนให้เขาระหว่างที่ไปถึงนะครับ ประเคนไปเรื่อยๆ ไรเดอร์นี่เฮ้า เฮ้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ามาทำไมไม่รู้ เอาทีมเรามีฮีโร่ด้วยนะ นะ frame rate ตกนะฮะ เฮ้ามาทำไมก็ไม่รู้นะครับ อาจจะแบบไม่รู้จริงๆ หรือว่าแกล้งไม่รู้ก็ไม่รู้นะ <laughs> หรือว่าโยนเกมก็ไม่รู้นะครับ สงสารเพื่อนๆนะ โอเค เขาก็เหลือสี่ห้านะ อาจจะโยนเกมก็ได้ เพราะมันมี มันมีรู้สึกมันมียามาโตะไคโอนะครับ แล้วซัมวอลเนี่ย คือเขาเขาเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่ามันจะแพ้นะ นะ แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้ายังไงก็แพ้เราก็ต้องสู้ให้สุดนะฮะน้องๆ ถ้าเล่นออนออนไลน์มันจะเสียชื่อนะฮะ โอเค นี่ดิมิตี้ครับ ดิมิตี้เอาฮิวไปหกลูกครับ อยู่ใกล้รัศมีนะครับ สามกิโลกว่านะครับ เอาไปประเคนให้เลยครับ บุ๊บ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 ยังไม่ถึงครับ อีกหน่อยนึง <laughs> เห็นไหมครับ ห้าหมื่นครับ ฮิวห้าหมื่น ระหว่างไว้ แล้วก็จัดไปอีกชุดหนึ่งเขาน่าจะแตกพอดีนะครับ บุ๊บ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  สี่หมื่นหกนะฮะ ไม่ติดคีด้วย ถ้าติดคีน่าจะหนักกว่านี้ ประมาณห้าหมื่นกว่า แล้วก็ส่งไทเดนไปครับ บุ๊บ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  สี่หมื่นสองรอบนี้ โอเค ถ้าแตกพอดีนะครับ เราไม่ได้ฆ่าเขานะ เฮ้ย เขาไม่แตกนี่หว่า เราไม่เห็นเขาครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อะไร เราไม่เห็นเขาแล้ว เราหันไปยิงยามาโตะครับ แม่ เรายิงยามาโตะขวัญใจน้องๆด้วย กลัวเขาด่าเราจังเลย คือคืออยากจะเล่าต่อนะเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นสกรูปสกรูปหรือว่า เป็น fact หรือว่าเป็นอะไรของของ SMX ยี่สิบห้า นะ S S SMX ยี่สิบห้า นะครับ นะโอเคไคโอนะครับไคโอไม่มี เอ กันเราอยู่แล้วเราทิ้งไปทีละลูกพอนะครับให้เขาจุดพลุปุ๊บ เราค่อยมาใส่เขาต่อแต่ยามาโตะนี่เราอย่าปล่อยไว้ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจุดพลุเราเราค่อยใส่เขาต่อนะพอใส่เขาต่อปุ๊บเท่านี้แหละร้องโอ้โหเลยทีเดียวนะครับเพราะไคโอมันไม่มี เอ เอ ไงเรือไม่มี เอ เอ ก็เท่ากับ กับอะไรครับเรือดำน้ำลอยได้แค่นั้นเองนะครับ นี่เรือดำน้ำผมยังมี เอ เอ โถหิวแตกไปแล้วครับแปดแสนหกก็เนี่ย นะครับ damage ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวตอนหลังผมจะเอา damage เก็บนะผมว่ามันเกะกะหน้าจอตอนเล่นมากนะครับ แล้วก็ชื่อเชื่ออะไรเงี้ยอยากจะเอาเก็บให้หมดเลย รอมันมีให้ปรับปรุงก่อน ยามาโตะก็คือก็แค่เศษเหล็กครับน้องๆ แปดแสนหกครับเอาฮีโร่ก็ทำไปแสนเดียวเองว่ะแตกไปแล้ว โอเคไปต่อนะครับแมตช์นี้เราลองเล่น Swarmer กับเจ้าตอร์ปิโดที่โหลดเร็วที่สุดในในเกมเนาะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เห็นเอาไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะเอาไปไปดูกันเองแล้วกันเนาะถ้าใครเห็นอะไรผิดแปลกก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับนะ เราก็ยิงไปก่อนยามาโตะอีกแล้วครับน้องๆหรือว่ายามาโตะตานี้จะเป็นเศษเหล็กอีก <laughs> โอ้ เดี๋ยวหาว่าพี่บูลลี่ยามาโตะอีกไม่ได้บูลลี่นะครับแต่แค่เสียดายทองที่ซื้อไป <laughs> เออโอเคเจอเรือดำน้ำโอไฮโอฝั่งนี้มีเรือดำน้ำสองลำนะฮะรีบจัดการก่อนเลยเราติด Swarmer เพื่อมาไล่เรือดำน้ำอยู่แล้วเรือดำน้ำเขามีสามลำนะในแบบนี้มีคนไทยด้วยนะฮะ มีคนไทยซะด้วย นะครับ นะโอเคยิงไปครับโอ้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  ผมว่าเขาติดไทเดนหรือไอ้นี่วะเนี่ยแกนิกวะเนี่ยมันลอยช้าอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแกนิกก็ได้ไม่แน่นะ แต่เขาจะไปซื้อแกนิกลูกละล้านเลยเหรอซื้อไทเดนดีกว่าปะใช่ไหม ปุ้ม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 น่าจะแตกอ่ะน่าจะไม่รอดอ่ะน่าจะไม่รอดอ่ะโอเค ไม่ยากนะ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะ อันนี้ก็เห็นบอลบอลเล่นอยู่ก็ขอเข้ามาแทรกนิดหนึ่งนะแจ้งข่าวสารนิดหนึ่งนะ สำหรับเรือ SMX ยี่สิบห้า เนี่ยความเร็วเร็วจริงนะแต่ก็เป็นเป้าสายตาเหมือนกันเพราะว่าเลือดน้อยนะฮะ นะแสนเก้าเอง นะครับซึ่งเป้าหมายเราก็คือล่าเรือดำน้ำนะในเกมนี้นะครับจัด Swarmer จัดนู่นเลย Mark ห้าสิบถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยนะเดี๋ยวค่อยแก้ขวางขวานะครับคุณอะไรเนี่ยคุณตาร์ทคุณตาอะไรนี่เขาพยายามเล็งมาที่เราอยู่นะฮะ เราจัดตอร์ปิโดจัดอะไรไปหาเขานิดนึง นะครับเคลียร์ลำนี้เสร็จเราค่อยจะไปจัดการคุณตาร์ทคุณเติร์ดอะไรนั่นต่อนะ ยามาโตะก็แหมอุชคอฟนี่ก็อยากฆ่าเรานะเราต้องจัดเขาหน่อยนะตอนนี้เรือดำน้ำฝั่งเราก็เหลือสามนะฮะนี่มันศึกเรือดำน้ำแล้วเหรอเนี่ย <laughs> มาอย่างนี้ก็แตกดิครับ โอ้เลือดเราเหลือน้อยว่ะ ต้องดำก่อนนะฮะ เดี๋ยวจัดการฝั่งขวานะ ต้องจัดการนะ ไม่จัดการไม่ได้นะ เดี๋ยวแตกนะฮะ เลือดเหลือเก้าหมื่นกว่าแสนนึงละอ่ะโอเคโผล่ได้นะครับโผล่หนึ่งครั้งนะครับ จัดไปเลยครับสามชุดไม่ต้องกลัวนะอ่ะหนึ่งชุดแรกผ่านไปนะฮะ ระหว่างรอดำน้ำ cooldown เสร็จก็กด Swarmer อีกชุดหนึ่งอ่ะดำนะครับเหมือนเดิมจำที่ผมพูดได้ไหมครับ นะฮะใช้ได้สามชุดนะครับ แล้วก็ปล่อยชุดหนึ่งครับ นี่ครับ เท่ากับสามชุดนะครับ ที่ที่มีก็ประมาณนี้นะครับ ดำหนึ่งครั้งขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับ จะสามารถปล่อยจรวดได้สามชุดนะครับ ถ้าเล่น Swarmer Champ หรือว่า ดี เอฟ สิบเจ็ด นะครับ อะไรที่มัน cooldown ไม่นานเนี่ยใช้ไปเถอะนะครับ <laughs> เราทักเขาว่าไฮนะ เราจะทักคนไทยนะ คนไทยไม่ไม่ตอบนะครับ กลายเป็นฝรั่งตอบแทนก็ what is that white thing กิริตอะไรจิริตกิตอะไร ผมแปลไม่ออกแปลให้ผมนิดนึง นะครับ ก็จะยามาโตะครับ อย่างที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าทำไมยามาโตะถึงเกรด smx ยี่สิบห้า นะครับ smx ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ดูดิ โอ้โห ยามาโตะยิงไม่โดนครับ มันมันเล็กมาก แล้วเจอคลื่นไปด่านไหนที่คลื่นเยอะเนี่ย ผมบอกยามาโตะมิซูรี่มีร้องนะครับ แต่มิซูรี่มันยังดี มันยังมีจรวดมาเสริมไง ยามาโตะมันไม่มีอะไรเลย นอกจากปืน ปืน กระบอกที่สองแม่นที่สุด ก็ยังยิงไม่โดนเลยครับ ยิงยากมาก นะครับ เอาเป็นว่าลำนี้น่าจะเป็นขวัญใจยามาโตะมิซูรี่แล้วก็เรือที่มีปืนสองกระบอกนะครับ ส่วนเรือลำไหนที่มี Swarmer เยอะๆจรวดเยอะๆเนี่ยนะครับ ติด Swarmer มาเนี่ยลำนี้เกลียดหมดเลยฮะ นะฮะ <laughs> เพราะมันบางนะฮะ มีตอร์ปิโดมี Swarmer นะครับ ติดมาเลยนะครับ ตอนนี้จบไปแสนแสนห้าแสนแสนหกเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ข้อดีนะครับหลักๆของเรือลำนี้คือเร็วมากเลี้ยวง่ายนะครับ มี เอ เอ นะครับคล่องตัวหลบตอร์ปิโดได้ง่ายนะครับ ง่ายมากเลยแหละ นะครับ ข้อที่สองนะครับ อ่าไม่ใช่ข้อที่สองข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือ โอ ทู น้อยมากนะครับ โอ ทู น้อยมาก นะครับ เหมือนจะบางนะครับ เหมือนจะบางเลื่อนไปถึง สองแสน นะครับ เหมือนจะบางเลยแหละนะครับ แต่อย่างอื่นดีหมดนะครับสำหรับใครอยากให้ทำอะไรก็แจ้งไว้ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์บอกนิดนึง ขอบคุณที่ดูกันจบนะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงรีวิวรอบหน้ารีวิว เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด ให้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับน้องๆ น้องๆติดแบบไหนยังไงกันบ้าง บอกคอมเมนต์บอกพี่ใต้คลิปนิดนึงนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยโชคดีจะปืนนะจ๊ะ บ๊ายบายพี่น้องประชาชนบ๊ายบายนะน้องๆนะ